สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้มาเจอกับครูน้ำในรายวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับวันนี้เราจะได้เรียนเรื่อง ชวนร้อง เล่น เรียน อ่าน เขียน คิด ในบทที่ 3 ของเธอของฉันนะคะ ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ครูน้ำก็จะเปิดบทอาขยาน นี่ของของเธอให้นักเรียนฟังก่อนนะคะ
นี่ของของเธอ นั่นของของฉัน มันสับเปลี่ยนกัน ฉันคืนให้เธอ นี่ของของเธอ ที่ทำตกไว้ ฉันนี้เก็บได้ นำมาให้เธอ
ค่ะข้อที่1นะคะบอกว่าของกินของเล่นของใช้ ของฉันมีไว้ยินดีแบ่งปัน แล้วก็ให้นักเรียนนะคะดูว่าของกินนั้นมีอะไร คนไหนบอกได้เก่งจริงนะเธอ นักเรียนก็ลองบอกดูนะคะว่า ในภาพนี้นะคะมีของกินอะไรบ้างคะค่ะของกินที่มีในภาพนะคะได้แก่ผักต่างๆนะคะ ขนมเค้กแล้วก็อันนี้ครูน้ำให้เป็นกุ้งแช่น้ำปลานะคะ ต่อไปนะคะ ของเล่นนั้นมีอะไร คนไหนบอกได้เก่งจริงนะเธอ นักเรียนลองสังเกตดูสิคะ มีของเล่นอะไรบ้างคะ ก็จะมีอุปกรณ์กีฬาใช่ไหมคะ ไม้ปิงปอง ไม้เบสบอล มีตุ๊กตา แล้วก็ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตุ๊กตาลูกโป่งใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ของใช้นั้นมีอะไร คนไหนบอกได้เก่งจริงนะเธอ นักเรียนลองดูสิคะว่ามีของใช้อะไรบ้างคะ ของใช้ก็ได้แก่ ถ้วย มีด กระเป๋า ผ้าเช็ดตัว รองเท้า ถุงเท้า กระติกน้ำ ปิ่นโต กระทะ ตะหลิว แล้วก็ขวดซอส หรือขวดน้ำปลา อันนี้ก็ที่ใส่ของ แล้วก็หม้อหุงข้าวนะคะ ต่อไปนะคะข้อ 2 มาเรามาร้องเพลงกัน เป็นเพลงขอบใจนะคะ คนแต่งก็คือฉันคำวิไลนะคะ ให้นักเรียนออกเสียงตามครูน้ำก่อนนะคะ แล้วครูน้ำจะเปิดเพลงให้นักเรียนฟังนะคะ ขอบใจเธอให้แก่ฉัน พวกเราแบ่งกัน ฉันให้แก่เธอ ของกินของใช้ ต่างอาศัยกัน พวกเราแบ่งปัน ฉันฉันเธอเธอ ขอบใจเธอได้ช่วยฉัน พวกเราช่วยกัน ฉันได้ช่วยเธอ ของหนักก็เบา เพราะเราช่วยกัน ด้วยความผูกพัน ฉันฉันเธอเธอ ค่ะต่อไปนะคะ ครูน้ำก็จะเปิดเพลงขอบใจให้นักเรียนฟังนะคะ
ขอบใจเธอให้แก่ฉัน พวกเราแบ่งกันฉันให้แก่เธอ ของกินของใช้ต่างอาศัยกัน พวกเราแบ่งปันฉันฉันเธอเธอ ขอบใจเธอได้ช่วยฉัน พวกเราช่วยกันฉันได้ช่วยเธอ ของหนักก็เบา เพราะเราช่วยกัน ด้วยความผูกพัน ฉันฉันเธอเธอ
ต่อไปข้อ 3 นะคะ ข้อ 3 บอกว่า อ่านคิดแล้วลองตอบคำถาม คนมีน้ำใจทำอย่างไรดี ดูฝั่งนี้ก่อนนะคะ เพื่อนลืมดินสอ เขาขอยืมหนู หนูลองคิดดู จะให้ยืมไหม ค่ะเวลาเพื่อนลืมดินสอนักเรียนจะให้ยืมไหมคะดีมากค่ะ ต่อไปนะคะ เพื่อนทำน้ำหก ตกเลอะทั่วไป คนมีน้ำใจทำอย่างไรดี ค่ะเวลาเพื่อนทำน้ำหกนักเรียนจะทำอย่างไรดีคะ จะช่วยเพื่อนเช็ดไหมคะ และสุดท้ายนะคะ เขาบอกว่า หนูเป็นคนมีน้ำใจใช่ไหม คนมีน้ำใจทำอะไรอีกบ้าง ทำอะไรอีกบ้างคะ ก็ช่วยงานคุณพ่อคุณแม่ แบ่งปันสิ่งของให้เพื่อน แบ่งปันสิ่งของให้น้อง แล้วก็มีอย่างอื่นอีกมากมายนะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมท้ายบทเรียนในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนอ่านบทอาขยาน นี่ของของเธอแบบร้อยกรองนะคะ ก็คืออ่านให้เป็นทำนองเสนาะนะคะ ค่ะเดี๋ยวครูน้ำจะเปิดให้นักเรียนฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ
นี่ของของเธอ นั่นของของฉัน มันสับเปลี่ยนกัน ฉันคืนให้เธอ นี่ของของเธอ ที่ทำตกไว้ ฉันนี้เก็บได้ นำมาให้เธอ
ค่ะสำหรับวันนี้ครูน้ำก็ขอจบบทเรียนไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ